ครับผมรุ่งเรืองสิริกุลนะครับ จังหวัดบุรีรัมย์วันนี้เรามารีวิว ขุดฮิตาชินะครับขุด บ่อไรนาสวนผสม เป็นขุดบ่อลึกสี่เมตร ขุดโค้งไปโค้งมานะครับ ตอนนี้กำลังลงชั้นสอง ลงชั้นสอง จัดเยอะไม่ได้นะครับขึ้นไม่ไหว แค่นี้พอนะครับ เป็นสระ สระเด็กๆนะครับสระเด็กๆ เดี๋ยวพาไปดูใกล้ๆ คือการขุดสระโค้งไปโค้งมา โคกหนองนาโมเดลนะครับ ฝั่งนี้เป็นหลังบ้านหลังลง ที่จังหวัดบุรีรัมย์นะครับ วันนี้ขุดเป็นวันที่สองนะครับ โอ้ วันที่สามครับวันที่สาม เมื่อวานฝนตกนิดหน่อยพอได้ชุ่มฉ่ำนะครับ เราไปดูใกล้ๆ งานเนียนกิฟนะครับ บริษัทมาตรฐานนะครับบริษัท รุ่งเรืองสิริกุลเนี่ย เบอร์หนึ่งนะครับเออ ชิโมยรีวะ การเอาคอดินออกจากก้นสระนะครับ ไปเทไม่ไกลเทตรงนี้เทตรงนี้ เทใกล้ๆนะครับ ความคืบหน้าก็ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วนะครับ ซูฮิตาชิเบอร์หนึ่งของเรานะครับ นี่ฝนตกลงมานะครับมันชะล้างหน้าดินนิดหน่อยแต่ก็ยังคงรูปสวยงามอยู่นะครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้ แล้วก็ ไปแต่งแต่งคันนะครับแต่งคันให้สวยงาม ทางเข้าสำเร็จแล้ว นี่กำลังล้วงชั้นที่สองอยู่นะครับ ชั้นที่หนึ่งเสร็จแล้ว ชั้นที่สอง ก็ขุดได้ประมาณสี่เมตรเจอ ชั้นหินอุ้มน้ำนะครับ เจ้าอีซูล็อกกี้ร้อยเก้าห้าปล่อยไปแล้ว นี่ตรง ทางเข้า คุณยายเช็คเที่ยวนะครับ แดดค่อนข้างจะร้อนนิดนึงครับ การขุดแบบนี้จะต้อง ใช้คนขับระดับฝีมือแล้วก็ใจเย็นนะครับ ช่าง ระดับขี้คุย ทำไม่ได้นะครับ ใจเย็นสูบบุหรี่บ่อยนะครับจึงจะ ทำงานแบบนี้ได้ โอเคนะครับ เดี๋ยวพบกัน คลิปต่อไป ใกล้เสร็จอีกประมาณสองสามวัน มาอัปเดตเรื่อยๆนะครับ